เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา แผนกคริสตศาสนธรรมร่วมกับแผนกสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรี จัดโครงการสัมมนาครูคาทอลิกในหัวข้อ การใช้สื่อในพันธกิจครูคาทอลิก ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันสิบสี่ ณ ศูนย์สังฆมณฑลจันทบุรี อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีครูคาทอลิกจากโรงเรียนในสังกัดสังฆมณฑลจันทบุรีเข้าร่วมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการสัมมนา จัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูความเชื่อของครูคาทอลิก ให้สามารถเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพ ในการพัฒนาโรงเรียนคาทอลิก ให้เป็นดังสนามแห่งการประกาศข่าวดี ตามปรัชญาและอัตลักษณ์ของการศึกษาคาทอลิก และให้ครูคาทอลิกสามารถประกอบพันธกิจของตน ด้วยการใช้สื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีพระสังฆราชวีระอาภรณ์รัตน์ ประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ และประธานคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อคริสตศาสนธรรม แผนกคริสตศาสนธรรม สภาพระสังฆราช เป็นวิทยากรในการสัมมนา ในส่วนของกิจกรรมภายในงานคือ การรับชมสื่อวิดีทัศน์สร้างแรงบันดาลใจ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสื่อที่ได้รับชมระหว่างคุณครูด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการบรรยายเรื่อง การใช้สื่อในพันธกิจของครูคาทอลิกกับบริบทสังคมปัจจุบัน เรื่องการวางแผนการสอนแพร่ธรรม และแผนงานอภิบาลหลัก เรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสาร พระสังฆราชวีระได้ให้คำแนะนำว่า ในปัจจุบันนี้มีสื่อให้ครูนำมาเลือกใช้มากมาย แต่ครูเองก็ต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนำมาใช้ และต้องเคารพสิทธิของผู้ผลิตตัวจริงด้วย
บางทีเราก็จะบอกว่าเราไม่เก่ง แต่พ่อก็อยากจะเชิญชวนให้ต้องอ่าน ต้องอ่านหนังสือ แล้วก็ต้องดูบ้าง แล้วก็เราก็ต้องเลือก สื่อที่มันร้ายๆลบๆ เอาความไม่ดีของคนอื่นมาที่เรื่องเกี่ยวกับความรุนแรง หรือบางทีไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องจริง บางทีเราก็ไม่รู้ว่าสื่อที่มาบอกก่อน เรามักจะเชื่อใครบอกก่อนก็จริง มันไม่จริงเสมอไป มันก็เพียงแต่ว่าใช้วิจารณญาณใช้มโนธรรม ใช้เสียงมโนธรรม ถ้าเราได้บ้างเราโดนบ้างเป็นยังไง
สำหรับครูที่เข้าร่วมต่างประทับใจในงานสัมมนาครั้งนี้ เพราะทำให้ได้เห็นมุมมองใหม่ๆในการนำสื่อไปสอดแทรกในสาระความรู้ต่างๆ ซึ่งจะทำให้เด็กสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ทำให้เราได้รู้เรื่องและมีความรู้เรื่องการใช้สื่อ ที่มันทันสมัยทันกับโลกและเหตุการณ์ การกระโดดของสื่อสารต่างๆทำให้เราเนี่ยได้ ได้รู้ได้เข้าใจ แล้วก็ ใช้สื่อเหล่านี้เราไม่มีโอกาสที่จะปิดกั้นสื่อต่างๆแต่เราจะใช้สื่อเหล่านี้ในการแทรกในการสอนให้บรรดาเด็กๆได้เข้าใจและดำเนินชีวิตอย่างดีและถูกต้อง
การอบรมสัมมนาครั้งนี้ถ้าใครไม่ได้มาน่าเสียดายมากเพราะคุณเจ้าจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เราคิดไม่ถึงคือในชีวิตประจำวันเราสามารถนำเสนอให้กับ การสอนคำสอนกับครูสอนคำสอนได้อย่างเช่นสื่อทางเทคโนโลยีเงี้ยนะคะสื่อเทคโนโลยีแล้วก็การสอนคำสอนเนี่ยสอนตาม คล้ายๆว่าเหมือนกับสภาพความเป็นจริง เนาะสภาพความเป็นจริงอย่างเช่นตามโอกาสต่างๆเนี่ยและ ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยสามารถนำมาเป็นสื่อการสอนได้ได้อย่างดีมากเลย
นอกจากนี้ พระสังฆราชได้กล่าวทิ้งท้ายเกี่ยวกับการผลิตสื่อไว้ว่า เป็นเรื่องที่ดี และยิ่งเป็นสื่อที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเป็นสื่อที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก
พ่อจึงบอกว่าการผลิตสื่อที่ดีๆที่เป็นข่าวดีเนี่ยมันมันยากแต่เมื่อผลิตแล้วขอเราร่วมมือกันเอาไปใช้แล้วก็ให้เราเลือกสื่อที่เป็นข่าวดี ให้กำลังใจเป็นพระวาจาของพระเยซูหรือผู้นำศาสนาต่างๆที่เป็นสื่อที่ฟังแล้วมัน สร้างและสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยดีมากเลยนะครับ